ดูดิ หน้าเนี่ย อืม ไปไหนมา เมื่อวานนี้หมาม่าเพิ่งบอกว่าไง ห้ามลงไปเล่นทรายใช่ไหม ดูดิเนี่ย มายังไงเนี่ย ฮะ เมื่อวานนี้ก็เปื้อเปื้อนตามเท้า ฮะ ที่จับล้างตัว แล้ววันนี้เอายังไง ไปมาอีกแล้ว เผลอไม่ได้ เผลอไม่ได้ ไม่ต้องมาทำตาเศร้าซึม ดูมันทำ อืม เมื่อไหร่จะฟังกันสักทีฮะ ฮะ เมื่อไหร่จะฟังกันสักทีเนี่ย ฮะ ไหนพี่เธออยู่ไหน ร็อกกี้มันไปไหน ฮะ มาแล้วไอตัวแสบ มึงพาน้องไปลงทรายอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวโดนวิ่งหนี หืม อู้ดูจมูกมึงนี่นะ อื้อหือ <laughs> พาน้องไปอีกแล้ว พาน้องไปอีกแล้ว เมื่อวานนี้เพิ่งโดนดุ ไม่ฟัง ฮะ เมื่อวานนี้ใครโดนดุ ฮะ เมื่อวานนี้ใครโดนดุ ฮะ หืม เวลาโดนดุมันก็ทำหน้าสลอนอย่างเงี้ย ดู จะทำยังไงกับพวกมันดีละ ฮะ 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 ยังไง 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 เอายังไง เอายังไง ฮะ เจ๊มามาทำไง ให้ตีไหม ให้ตีไหม หรือให้งดขนม ไม่ให้กินขนมดีไหม ไม่ต้องกินขนม เมื่อไหร่ที่โดนด่าความอ่อนเพลียก็ย่อมมาทันทีนะจ๊ะ